สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านกลับมาที่ Eco Cozy Beach Front Resort ชะอำ แต่วันนี้จะมีความพิเศษตรงที่พวกเราจะพาทุกท่านมาพักผ่อนที่ห้อง Duplex Pool Villa เรามาดูบรรยากาศภายในห้องกันเลยนะ ด้านหลังห้องก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว ส่วนบรรยากาศภายในห้องสะอาดกว้างขวางสะดวกสบาย มีทีวีตู้เย็น และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครัน เรามาดูชั้น 2 กันบ้าง เดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอโต๊ะทำงานเล็กๆ และมีเตียงใหญ่หนานุ่ม รับรองว่านอนหลับพักผ่อนสบาย ชั้น 2 ก็มีทีวีเหมือนกันนะคะ สระว่ายน้ำภายในห้องจะเป็นสระส่วนตัวล้อมรอบมิดชิด มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ส่วนสระส่วนกลางก็จะมีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่ มีสไลเดอร์เล็กๆ สระว่ายน้ำที่นี่จะเป็นระบบน้ำเกลือทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครชื่นชอบทะเล ที่รีสอร์ทนี้ก็มีชายหาดส่วนตัว พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกห้องพักของทุกคนได้นะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ